อ๋อ
ครับ
ระวังรถ
ครับ
ไม่ได้อยู่เลยอยู่นั่นแหละ
ข้างหลังด้วยนะครับผม
พี่ออสอยู่ตรงกลางดีกว่าครับ
หรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวก้นหาย
จะได้ให้
พวกเราเนี่ยพวกเราอยู่กลางแล้ว
ผมกลัวแบบ
เดี๋ยว
มายืนกันมายืนกันจริง
ผมหล่อไม่เท่าพี่ออส
สีมันจะได้แบบ balance ไง
โอ้ย
เอาขาวๆข้างๆเอ้ยถ้าเราต่ออยู่แล้ว
เดี๋ยวตอบได้ไหมเท่าพี่ออส
สีขาวๆไว้
มาครับเข้ามา
เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่เป็นข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับผมเพราะผมไม่ได้ทำฮะ
ผมไม่ได้เป็นคนส่งครับ
ของกลางอันนั้นไม่ใช่ของผม
5 4 3 2ไปค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงแล้วค่ะ
ครับผมก็วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงนะครับผม Even Sun Series ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ครับผมใช่ก็ตรงนี้ก็จะมีพี่ก๊อฟเอ้ยไม่ใช่
อีเวนซันซีรีส์ครับผม ใช่ครับ เยอะเยอะ
พี่ออสเมื่อกี้คือมองหน้าพี่ก๊อฟก่อนแล้วก็มาหาพี่ออสอ๋อเลยเนี่ยพี่ออสที่เป็นผู้กำกับของเรานั่นเองครับผมใช่แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือเพื่อนๆนักแสดงของเรานะครับทุกคนนะครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
กับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเนื้อหาเรื่องนี้
ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ comedy ใช่ไหมครับพี่ออส
เป็น romantic comedy
romantic comedy ครับผมใช่
romantic comedy นิดนึง
คือดูแล้วแบบก็เขาเรียกว่าไม่เครียดไม่เครียดดูสนุกเบาสมองครับผมใช่แล้ว
ใช่ครับผมก็เป็นตอนสั้นๆ6ตอนเนาะใช่ครับผมก็ดูคลายเครียดกันอย่าเดี๋ยวตบไมค์
อ่าใช่ครับ โอเค
พี่ออนนะคะร่วมกับเรื่องนี้อะค่ะความพิเศษมันเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ความพิเศษคืออาจจะไม่ค่อยได้เห็นแนวนี้ครับคือถ้าเป็นซีรีส์แบบนี้ก็จะเป็น romantic comedy อย่างที่น้องบอกไปแล้วนะครับก็จะมีความสนุกสนานเฮฮามากขึ้นเป็นพิเศษกว่าที่เราเคยเห็นแล้วก็เรื่องนี้เราเน้นการถ่ายที่ต่างจังหวัดที่เป็นทะเลนะครับเราเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่เราจะถ่ายทอดความสวยงามของเกาะนั้นนะครับให้คนดูได้เห็นถึงว่าประเทศเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศของความรักน่ารักน่ารักความสนุกสนานบวกกับบรรยากาศที่สวยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นครับ
ครับ
การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะหนุ่มๆรวมตัวกัน
โอ้โห
พี่ออสตรงกลางดีกว่าฮะ
<laughs>
พี่ออสน่าจะโดนยิงคำถามเยอะสุด
การถ่ายทำก็ บ้านเรานะมันจะร้อนนะครับบ้านเรามันก็จะร้อนแล้วอากาศที่ต้องปกติที่ผมผิวดีกว่านี้อีกนะ
อ่า
อ๋อจริง เจอครั้งแรกพี่ออสขาวจั๊วเลย
ขาวโจ้เลยฮะแล้วไปเกาะกลับมาก็เลย
ขาวจั๊วเลย อ่า
อย่างเงี้ยครับแล้วก็ฝนก็เป็นอุปสรรคที่เราเจอกันเพราะว่ามันเป็นเกาะที่มี
ผลด้วย ครับ อ่าใช่
มรสุมอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทำให้เจอทั้งแดดทั้งฝนฮะแต่ก็ทุกคนทุกความตั้งใจทุกคนก็ผ่าฟันไปได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ผลงานน่าจะออกมาดีนะอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่าครับ ครับผม
แล้วสถานที่ทะเลนี่หลายที่ไหมคะ
ทะเลที่ถ่ายเราถ่ายที่เกาะหนึ่งเกาะเดียวนะครับถ่ายที่เกาะเต่าพูดได้เนาะแต่ว่าเราทำเป็นหลายมุมทั่วเกาะเลยครับทั้งเกาะทั้งบนภูเขาบนยอดเขา
เกาะเดียว เกาะเต่า ใช้พื้นที่คุ้มเลยใช่คือใช้พื้นที่คุ้มนะ
ที่สูงๆรวม ถึงชายหาดครับผม ฮะ
อย่างทะเลตอนนี้ก็คือมีถอดเสื้อมาในเรื่องเพราะว่าทะเล
ต้องรอ อ่าต้องรอลุ้นแล้วนะฮะ
เราดูดีกว่า
อย่าง character ของแต่ละคนมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ยังไงบ้างกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ character
ในเรื่องไหนนะฮะ
เรื่องเนี้ยค่ะ
อ๋อในเรื่องนี้ character บุ๋นจะเป็นแบบ บอกไงดีอ่ะน่าจะบอกได้ละมั้งเป็นเจ้าของเกาะเนาะเป็นนายอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่เป็นนายหัวเขาก็จะมี character แบบขรึมๆนิดนึงแต่เวลาอยู่กับเพื่อนก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยครับผมใช่ก็จะมีแบบมีเล่ห์เหลี่ยมสูงนิดนึงนายอาทิตย์ใช่ผมก็แตกต่างจาก character ที่เคยรับมาเยอะอยู่
อืม
ครับผม
ใช่ ของผมเป็น character คือตัวละครซันนะเป็นตัวละครที่ขี้โวยวายคือจะทำอะไรคือจะเป็นคนที่แบบ แข็งนอกนุ่มในเป็นคนที่ห้าวห้าวห้าวอ่ะภายนอกดูห้าวแต่ว่าข้างในคือแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอ่อนแอแบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยใช่แล้วเป็น character ขี้โวยวายไว้ก่อนอะไรเงี้ย
แต่ที่จริงมีอีกหลายคนที่เป็น character contrast กับตัวจริงมากนะของมอนใช่ไหม
ใช่ ของพี่มอน
ใช่
ของพี่มอนเป็นไงพี่
โหในเรื่องเกรี้ยวกราดมาก แต่จริงๆผมเป็นคนน่ารัก
น่ารักจะ
ฝากตัวด้วยนะครับ ชื่อมอน เกรี้ยวกราดกับคู่ของผมครับ
ไทเกอร์
นี่จะเจอมอนได้ที่ตาม shelf อะไรนะ
ตาม shelf เฮ้ย
ชุดชั้นในใช่ไหม
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
โอเคโอเค
อ่ะเต้อะเต้อะเต้อะ อันนี้ยิ่งต่างเลย อันนี้ยิ่งต่างเลยคือ ในเรื่องเป็นไงบ้าง
ในเรื่องก็เป็นคนทวงหนี้ครับก็จะโหดๆหน่อย
แต่ตัวจริงอ่ะ
จริงก็ทวงหนี้อยู่นะ
โอเค
ผมคืน มาทวงตรงนี้
โดนทวง
อ่ะคนอื่นบ้างไหมเอาให้ครบทุกคนดีกว่าจะได้
นี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเลยถ้าคุณหน้าคุณตาพี่ก๊อฟแบบทำรายการนะเป็นพิธีกรกับห้องใช่ครับผมนี่รายการอะไรนะ
รายการพาผู้ไปโรลิงค่ะ
น่าจะคุ้นๆอยู่ใช่ ใช่ครับผมก็พี่ก๊อฟก็ไปเล่นรายการที่เกาะเต่า
เข้าสารรายการ
ใช่ครับผม
ใต้ค่ะ
สนุกมาก
สนุกมาก
อ่ะ
ต้องท็อปบ้างครับว่าไงครับ
ก็จะเป็นแบบเหมือนมาขัดดอกให้หลงลีซึ่งเป็น เหมือนพ่อติดหนี้เรา
spoil ปะเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย
ก็บอกแค่นี้พอ
spoil หมดปะเนี่ยท็อป
โอเคครับ
ไม่ต้องดูแล้วฮะฟัง spoil ที่สัมภาษณ์ดีกว่าหมดแล้ว
จบ
ไหลไปเรื่อย
แล้วก็
เอิร์ธเอิร์ธอ๋อเกื้อก่อนเกื้อก่อน
ครับก็มิโม่นะครับผมเป็นน้องชายพี่บุญนะครับผมพี่อาทิตย์ครับผมเป็นน้องชายที่แบบรักพี่เชื่อฟังพี่ แล้วก็ดูใสๆแต่จริงๆอาจจะไม่ใสก็ได้
อ่ะ
เอิร์ธ
จบแล้ว
ยังเหลือผม
เอาหมดแล้ว
ก็ character ในเรื่องก็ไม่ค่อยต่างกับตัวจริงสักเท่าไหร่เพียงต่างแค่ว่า ต้องไปเกิดที่ภาคใต้ต้องเล่นเป็นคนใต้ที่พูดใต้ไม่เป็น
แต่ที่จริงเป็นคนอะไร
เป็นคนสุพรรณครับ
เราจะได้ดูคนสุพรรณพูดใต้
ครับก็จะเป็นแบบเนอร์
ใต้เนอ
ใต้เนอหน่อยนิดนึง
สำเนียงจะแปลกๆเนอะ
ถ้าฟังไม่ออกก็อ่านซับหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับประมาณนี้
เหมือนจะได้ดูกันแล้วค่ะให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะว่าดูกันได้ทางไหนบ้างยังไงบ้าง
ก็
ตอนเอง
โอเคครับผม Even Sun นะครับผม Even Sun Series ก็ฉันนี่แหละนายอาทิตย์สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับผมก็ on เวลา 2 ทุ่มครับผมเริ่มวันที่ 29 มิถุนายนนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนะครับผมรับรองคลายเครียดแน่นอน
หรือเครียดกว่าเดิม
จริงเครียดกว่าเดิม
เครียดกว่าเดิมพี่ออส
เรายังเหลือนักแสดงคนที่ยังไม่มาที่จริงอีกหลายคนเลยมี
ไม่เครียด
หลายคน
มีหลงลีใช่
มีพี่พัก
ใช่พี่พักอีก
เยอะมาก
ท่านที่ยังไม่ได้มานะครับน่าติดธุระใช่ผมก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ฝากไปด้วยนะครับซีรีส์เรื่องแรกของผมซีรีส์กับซีรีส์ รีส์แบบซีรีส์วายแบบนี้นะครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ